เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่อยู่ผมลุงเฮีย Studio อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมจะมาทำการนะครับรีวิวนะสาย POW นะครับซึ่งวันนี้จะมาทำการรีให้ดูเลยนะครับตอนเนี้ยตัวเนี้ยมันเป็นสายปิ้นนะครับเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับ นี่ครับเป็นสายเวทนะใช้ดาบเป็นดาบ เวทน้ำแข็งนะครับพลังงานหนึ่งร้อยสามสิบแปดเดี๋ยวผมเนี่ยครับจะทำการรีใหม่นะครับตัวจะรีเป็นสาย POW ซึ่งผมไปได้ดาบมาใหม่นะครับเป็นดาบบวกเจ็ดนะครับความแรงหลังตั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเนี่ยเดี๋ยวจะเราจะเอา ดาบใหม่นะครับไปใช้ในการล่าบอสและใช้ในการฟาร์มนะครับลองเปลี่ยนสายกันบ้างนะครับเพราะว่าเล่นสาย sprint มาสักระยะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเบื่อนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นสาย POW กันบ้างดูซิว่าจะตีแรงแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะรีกันยังไง up status ยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามชมได้นะครับผู้ชมครับ ก่อนอื่นครับผู้ชมครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะก็คือเป็นของบวก status ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการซื้อนะครับแล้วก็เป็นพวกแหวนนะแหวนที่ผมมีแหวน sprint กับแหวน dex นะครับแล้วก็เดี๋ยวหาแหวน POW เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวจะมาซื้อนี่ก่อนครับที่ขาดไม่ได้นะผู้ชมนะก็จะเป็น หัวครับนี่ครับให้เราเข้ามาที่ช่องอื่นๆนะครับแล้วก็หน้าต่อไปครับนี่เป็นหัวสามสิบเก้า point นะครับ หัวโกง status นะครับทุกอย่างเจ็ดเนี่ยครับก็มาอุดหนุนได้ครับนามิช่องเก้านะครับเดี๋ยวผมทำการซื้อกับนามิด้วยกันวันนี้เหมือนเดิมครับผู้ชมครับไปเดี๋ยวเราจะทำการซื้อหัวโกงนะครับหนึ่งอันนะครับเพื่อที่เราไปทำการรีครับโอเค ขอบัญชีก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตโอนตังค์สักครู่หนึ่งครับผู้ชมครับโอเคครับผู้ชมครับ โอนเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับเราก็ได้หมวกมาครับสามวันในหมวกนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทำการรีเลยครับกดเลย เข้ายัง เข้าแล้วอ่ะโอเคครับเรียบร้อยครับผู้ชมครับสำหรับใครเนี่ยที่ต้องการจะรี skill นะครับหรือว่าซื้อ item point ต่างๆเนี่ยก็สามารถมาซื้อผ่านนามิได้นะครับลดไปเลยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับช่องเก้านะครับเข้ามาดูนะครับนี่ครับตอนนี้ตัวตัว ตัวละครนะเป็นตัวนี้ครับเนี่ยชื่อสีม่วงๆนะผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวเราไปหาของกันต่อครับเพื่อเราจะไปรีครับผู้ชมครับตอนนี้เราก็มีรีอีเรียบร้อยแล้วเพราะเป็นรีอีกิจกรรมนะครับแจกมา ในตัวในตัว B ก็ยังมีอีกนะยังมีอีกสองหลอดนะครับกิจกรรมเขาแจกมาเยอะอยู่นะ ใครที่มีอยู่ก็เอามาใช้รีได้ครับเดี๋ยวผมมาหาแหวนก่อน แหวนบวกพาวมีปะวะไม่มีฮะเดี๋ยวต้องทำการหาแป๊บ <laughs> เอาจากอีกตัวก่อนผู้ชมฮะรอแป๊บนึง โอเคครับผู้ชมครับก็ไปหาของโกงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นแหวนพาวนะครับแล้วก็ชุดโกงสปินนะครับตอนนี้เราก็มีของพร้อมแล้วล่ะแล้วก็ชุดโกงเด็กนะเรามีอยู่แล้วนะครับในตัวฮะ เนี่ย power นะครับสามสี่ชิ้นนี้โอเคเดี๋ยวเราไปทำการรีดีกว่าผู้ชมฮะไปไปโรงเรียนดีกว่า วิ่งไปครับผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับณปัจจุบันนะวันนี้วันที่สิบสามเดือนมีนาเนี่ยครับพ่อค้าแม่ค้ารับ M กันอยู่เจ็ดสิบสามบาทนะคุณผู้ชมนะโอ้โหแม่งมันจะรับแพงกันไปไหนวะเนี่ย <laughs> รับโคตรแพงนะคุณผู้ชมครับตอนนี้ M ราคาขึ้นมากนะคุณผู้ชมนะหายากนะครับเงิน M นะครับเนี่ยรับ M กันเจ็ดสิบสามนะครับรับคนทั่วครับตอนนี้ เจ็ดสิบสามบาทเลยนะคุณผู้ชมนะ โคตรแพงคุณผู้ชมครับ โอเคเดี๋ยวเราจัดเรียงของแป๊บนึงครับเราทำการรีเลยดีกว่า เพราะว่าเบื่อสายสปินละ สู้กดคนเขาไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนเป็นสายพาวนะครับเพื่อจะได้ฆ่าคนบ้างครับแค้นครับแค้น โอเคครับ เดี๋ยวเรากดรีกันไปเลยครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้นะครับก็ยังเก็บ quest ไม่หมดนะคุณผู้ชมนะ ยังเหลือบ้างบาง quest นะครับ ซึ่งยังไม่ได้ทำ quest แต้ม status ของ นกฟินิกซ์ด้วยนะครับ อีกสามสิบแต้มที่มันได้ปีกอ่ะ เออ ผมยังไม่ไปทำนะ ของเวลตัน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ เพราะว่าผมเล่นสายเดียวอยู่แล้วแหละ แต้ม skill มันเหลืออยู่แล้วคุณผู้ชมนะ เนี่ย ยังไงเล่นสายเดียวอัพขั้นสุดยอดหมดนะครับ ก็ยังเหลือเหลือเลยสบายๆ โอเค เดี๋ยวทำการรีครับคุณผู้ชมครับ กดปั๊บ ปั๊บ อ่ะ นี่ครับผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะลงเป็นสาย sprint ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะเอา buff นะ นี่ครับ ถ้าเราไปเล่นเป็นดาบพาวนะครับ เราสามารถใช้ buff ปิ้นอันนี้ได้เห็นไหมฮะ มันจะเขียนว่าดาบกับมีดนะครับ ให้เราดูดีๆนะ สมมุติว่า skill เนี่ยเห็นไหมฮะ มันใช้ดาบได้อย่างเดียวนะครับ ก็ไม่ต้องเอามานะ skill นี้ครับ เอาแค่ skill นี้พอ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราลงใส่ของ sprint ไป อ่ะก็เป็นชุดนะครับ แล้วก็หมวกโกงนะครับ อ่ะใส่ไปเลย อ่ะสามชิ้นนะครับ กับแหวนสองอัน ครบเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวเราทำการซื้อ skill ครับ เป็น skill level เจ็ดนะ อ่ะซื้อไป ของ sprint นะครับ นี่ครับ เอาหลบก่อนเดี๋ยวซื้อผิด อ่านี่ครับ ใช้ไปครับ อันนี้เราผมจะเอาขั้นสุดยอดนะครับผู้ชมครับ เพื่อเป็น buff ป้องกันนะ โอเค ต่อไปเป็นสาย dex ครับ อันเนี้ยผมว่าจะเอา skill buff ติดตัวมานะครับ เพราะว่ามันเหมือนมันจะเพิ่ม damage ตรงนี้นะ แต่เขาบอกว่าถ้าใช้กับดาบเท่านั้นนะครับ ผมจะลองดูว่าถ้าใช้มีดเนี่ยมันจะได้ไหมนะ ยังไงก็แต้มเหลืออยู่แล้ว เดี๋ยวเราลองเอามาเลยครับผู้ชมครับ ทดสอบให้ดูด้วย อันนี้ขั้นสี่นะ อ่า อันดับที่ห้าครับ เดี๋ยวเราต้องใส่เป็นของโกงเด็กครับ ใส่ไป ใส่เป็นกางเกงครับ เสื้อ เกง แล้วก็รองเท้าครับ ไป ครบหรือเปล่า อันนี้ครับผู้ชมครับ ครบแล้ว เดี๋ยวเรา ใส่ไปเลยครับ จัดเลย ใช้หนึ่งร้อยสิบเก้านะ แต้มไม่พอนะ โอเค น่าจะยังไม่พอคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปเอา ไอ้นี่ก่อน ของพาวก่อนดีกว่าครับผู้ชมครับ จะได้ชัวร์ๆ เดี๋ยวผมเอาหมดทุก skill เลยแล้วกันของสายพาวนะครับ ก่อนอื่นนะผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะต้องลงให้เราใส่อาวุธได้ก่อนนะครับ ผมจะใส่แบบเป็นฝังถอดได้นะ รวมค่า status นี้ด้วยนะครับ ใส่ไปเลย เดี๋ยวลงพาวไปเลยครับ มันใช้ค่าพาวอยู่ที่ เท่าไหร่วะ สี่ร้อยห้าสิบสาม นะ เดี๋ยวผมจะลง status ให้ใส่ได้เลยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบสาม นะ จัดไป อันนี้เป็นแนวทางนะครับผู้ชมครับ ก็เอาไปสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนได้นะ เป็นแนวทางการเล่นเฉยๆนะครับ ของสายพาวนะครับ ก็ เอาไปลองดูนะครับ เป็นแนวทาง อ่ะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะลงไปให้สามารถใส่ได้โดยที่ ไม่ต้องมีหัวโกงนะคุณผู้ชมนะ เอาแค่ใส่แหวนสองวงแล้วก็สามารถใส่ได้เลยนะครับสำหรับดาบนี้ เท่ากับว่า สี่ร้อยห้าสิบสาม นะครับ ลบไป สิบห้า นะครับ เท่ากับ สี่ร้อยสามสิบแปด นะ เดี๋ยวผมจะลงให้ได้ สี่ร้อยสามสิบแปด นะคุณผู้ชมครับ ไป โอเคครับ พอแล้วคุณผู้ชมครับ ใส่ได้แล้วครับ ใส่ไป นี่ดาบใหม่คุณผู้ชม นี่ครับ เป็นดาบ ดาบบอสนะคุณผู้ชมนะ damage หลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะ ค่อนข้างจะแรงเลยฮะ โอเค ผมได้มาในราคาที่ไม่แพงนะครับ น่าเล่นนะสำหรับสายนี้นะ ของถูกนะครับ ดาบพาวนะครับ ตีมอนตีคนเนี่ยแรงแน่นอนนะครับ เล่นนอกเรียนน่าสนุกมากเลยสายนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการอัพ skill กันต่อนะครับ เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยผมว่าจะเทลงเลือดนะ แล้วก็จะเอา buff ติดตัวนี้ให้ตันนะครับ โอเค ไปต่อครับ เดี๋ยวเราอัพ skill ก่อนแล้วกัน ก็ไล่ไปเลยครับผู้ชมครับสำหรับสำหรับ skill พาวนะครับ ก็มาดูครับใช้อะไรบ้าง อันไหนไม่มีก็ซื้อครับ ซื้อไป อันนี้ครับ อ่า อันแรกใช้ไป ใช้อันแรกสามนะครับ แล้วก็คลิก อ่า สี่เจ็ด อันนี้ต้องแลกเลยครับผู้ชมครับ กดแลกไป ลูกแก้วที่ห้านะครับ อ่า ขวาไปครับ แล้วก็ skill สี่สิบเจ็ดนะครับ ไม่มีแล้วหาย แสดงว่ามีขายนะผู้ชมนะ ก็มาซื้อได้ ในร้านค้า นี่มีฮะ กดสายไป ต่อไป skill นี้ ต้องใช้ skill นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนว่าสามารถข้ามได้ไหม อันนี้ใช้อันนี้ อันนี้ใช้อันนี้ อันนี้ใช้คลิก slash คลิก slash ขั้นสาม โอเค เอา skill ใหญ่ๆก่อนนะ อันนี้ทอร์นาโด อันนี้ อันนี้ อ่ะ เก้าเจ็ดครับ skill เก้าเจ็ด ซื้อไป เก้าเจ็ด ลูกแก้วที่สิบครับคุณผู้ชมครับ ก็แลกไปฮะ นี่ฮะ ปั๊บ ต่อไปเอาอันนี้ขั้นสองนะ โอเค แล้วก็ skill ร้อยสิบเจ็ด ร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ สิบสองกับสิบสาม สิบสอง ร้อยยี่สิบเจ็ดก็เป็นสิบสามครับ ร้อยยี่สิบเจ็ด ทอร์นาโด ไป ต่อไปเป็นร้อยสี่สิบเจ็ดครับ ร้อยสี่สิบเจ็ด ลูกแก้วสิบสี่ครับ เนาะ กดแรกไปครับ กดไป จากนั้นก็เป็น skill ฟันนะครับ อันนี้ก็เอาด้วยนะคุณผู้ชมนะ ร้อยห้าสิบเจ็ดครับ อันดับสิบห้า โซโซนี่จัดไป ต่อไปเป็นอันดับสิบหกครับ อัพอันนี้ขั้นสอง โอเคครับ ไปเลย จัดไป โอเคครับ skill หลังๆนี่นะผมจะเอาขั้นสุดยอดหมดเลยนะครับผู้ชมครับเพราะว่าแต้ม status เราเนี่ยแต้ม skill เนี่ยมันเหลืออยู่แล้วผู้ชมนะ ยังไงก็เหลือครับเล่นสายเดียวนะครับ ดาบพาวล้วนนะครับแต้มเหลือๆฮะอัพไป อ่านี่ครับเราก็เน้น skill หลักๆก่อนครับเนี่ยตั้งแต่ร้อยสิบเจ็ดลงมานะครับสำหรับใครที่ยังเวลไม่ถึงหรือว่าแต้มยังไม่พอนะครับก็เอาแค่หลักๆก่อนเนี่ย skill ใช้หากินนะครับเยอะแยะเลยตรงเนี้ย แล้วก็ skill นี้ครับเป็น buff นะครับ damage นะครับต้องอัพขั้นสุดยอดนะ skill นี้ มันก็ต้องอัพคู่กับ skill นี้ด้วยครับเนี่ยอัพคู่กันไป กดอัพไปครับ อ่ะถึงจะได้ขั้นสุดยอดนะต้องอัพคู่กันนะครับเนี่ยเหลือแต้มอีกตั้งร้อยสิบสอง ร้อยยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวผู้ชมนะ ต่อไปครับเดี๋ยวมาเรียน skill อื่นๆก่อนแล้วกันนะฮะ อื่นๆอื่นๆไหนวะนี่ไง อันนี้อัพขั้นสุดยอดนะครับ skill บวก damage จัดไป ต่อไปก็เป็น skill ร้อยสิบเจ็ดนะครับลูกแก้วสิบสองแล้วก็ skill หัวใจต่างๆนะครับเดี๋ยวซื้อเลยฮะน่าจะมีขายนี่ หัวใจนี้ก็อัพขั้นสุดยอดนะครับเพิ่มเลือดเรา max เอช พี อ่าต่อไปก็ skill วิ่งเร็วนี่เวลหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะ ร้อยเจ็ดสิบห้า อันนี้สะบัดน่าจะแลกได้เลยนะลูกแก้วสิบห้านะครับ ชื่อ skill นี่นะครับอ่ะ ไป นี่อัพขั้นสุดยอดครับ skill สะบัดนะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีแต่ลบป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อันนี้เดี๋ยวต้องไปแลกที่นู่นแล้วก็ลูกแก้วสิบสองครับ buff วิ่งเร็วนะครับ light speed จัดไป ขั้นสุดยอดครับ อ่ะโอเคครับก็จะอยู่ประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปเอา skill buff ที่ตลาด ที่เหลืออันนี้เป็น skill เล็กๆละอาจจะไม่ต้องเอาก็ได้นะผู้ชมนะเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วครับหลักๆก็ใช้แค่นี้อยู่แล้วเนี่ย ผมจะใช้เป็น skill นี้ ขอเรียง skill ก่อนอันนี้ก็เหมือนจะหมุนหมุนปะเอาขั้นสุดยอดเลยครับผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไป test กัน skill หมดแล้วเต็ม เอาพวกนี้ไปด้วยไหมผู้ชมฮะยังไงมันก็แต้มเหลือละเอาไปรีวิวเลยแล้วกันสิบเอ็ดนะ สิบเอ็ดสิบเอ็ด แล้วก็แปดเจ็ด ลูกแก้วที่เก้าครับ อ่ะอัพขั้นสุดยอดเลยนะพวกนี้นะผู้ชมนะแต้มผมเหลือๆอยู่แล้ว ไป อ่ะโอเคครับเอาไปใช้นะครับเล่นๆ แต้มเหลือแต้มเหลือ โอเคครับ ต่อไปผมจะมาเอา skill ติดตัวของ dex นะ ผมจะลง dex เพื่อที่จะเอา skill นี้ด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะบวก damage หรือเปล่านะ เอามาเป็นการทดลองให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะครับ ใส่ของโกงก่อน นี่นะคุณผู้ชมนะ มันใช้หนึ่งร้อยสิบเก้านะ เดี๋ยวผมจะลงเพิ่มไปนะครับคุณผู้ชม จัดไป อ่ะ ตอนนี้ค่า damage เราอยู่ที่เท่านี้นะครับ ห้าเจ็ดสอง นะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะเรียน skill นี้นะครับ สี่สิบเจ็ด Sword Mastery อ่ะ กดไป ปึ๊บ บวกอะไรเพิ่มหรือเปล่าคุณผู้ชมนะ เมื่อกี้สังเกตกันหรือเปล่า Attack สี่ เมื่อใช้ดาบเหรอ ถ้าเราไม่ใช้ดาบนี่มันจะไม่เห็นใช่ไหม อันนี้ ห้าเจ็ดสอง นะคุณผู้ชมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผู้ชมครับ มันต้องอัพให้ดูเลยกันครับ เดี๋ยวอัพอีกขั้นหนึ่งแล้วกัน โอเค ไม่เป็นไร ใส่ไป ใส่ไป เอาอีกขั้นหนึ่งครับผู้ชมครับ เด็กร้อยยี่สิบสามนะ อ่ะ มาดูแล้วผู้ชมครับ มันจะเพิ่มหรือเปล่านะ อัตราโจมตีนะครับ อัพขั้นต่อไปนี่จะได้อัตราโจมตีเพิ่มอีกสองนะ ปึ๊บ อ๋อ ไม่เพิ่มนะคุณผู้ชมนะ แสดงว่ามันไม่มีผลกับการใช้มีดนะครับ อันนี้เลย skill นี้นะ โอเค งั้นเราไม่ต้องอัพนะครับ เอาแค่นี้พอ เราไปเทเป็นเลือดแล้วกันนะครับ อีกสองร้อยแต้มนะ ตอนนี้เลือดเราอยู่ สองพันหนึ่ง นะครับ ยังไม่เวลร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับ ได้เวลร้อยเก้าสิบเอ็ดเนี่ย จะได้เยอะกว่านี้ฮะ โอเค เดี๋ยวลงเป็นเลือดหมดเลยนะครับ ที่เหลือ เท่านี้ก็ได้แล้วล่ะ น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ buff น้อยมากครับ มี buff อันนี้กับ buff damage นะฮะ สองอัน แล้วก็เป็น buff วิ่งเร็วครับ กระโดด อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปเอา buff ก่อน ไปที่ตลาดครับ อ่ะ ก็เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับ ให้เราเอาลูกแก้วเนี่ยครับ เป็นจิตวิญญาณพิเศษเนี่ยมาแลกที่เพย่าตรงนี้นะครับ ก็จะได้ skill หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะ ของ buff นะครับ นี่ได้มาแล้ว อันนี้ครับเนี่ย ที่มันไม่มีให้แลกตรงนู้นนะครับ ก็มาแลกตรงนี้ไป เรียนไปครับ อัพขั้นสุดยอดครับ skill นี้ อ่า เรียบร้อยครับ ก็น่าจะครบแล้วล่ะ ประมาณนี้แหละครับ skill ที่น่าจะมีใช้ของเรานะ ตัวนี้ มา เดี๋ยวเรามาลอง test เสาดูนะครับ ว่า damage เนี่ย จะพอสู้กับเขาได้มั้งเปล่า อ่า นี่ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวลอง test damage นะคุณผู้ชมนะ
ประมาณผมฟังกดกดเลยครับ ไอ้เหี้ย
ปรับ
กดใส่มัน
มองไม่เห็นว่ะ แม่งมีคนบัง ปึ๊บ ปึ๊บ หูแรงอยู่นะคุณผู้ชมนะ ทีนี้แหละคุณผู้ชมครับ ผมจะเอาไปไล่กดคนนะฮะ ที่มันตีผมตอนผมเล่นบอสสามจอ
กล่องกล่องไอ้กล่อง ไปก่อนบอสอ่ะ
อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ไปเอา buff มาเต็มระบบเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็น buff หมานะครับคุณผู้ชมครับหมาบวก buff ดาบบวก buff หมัดแล้วก็บวก buff เฟนพระนะครับเดี๋ยวเราจะลองตีเสาด้วย skill นี้ดูนะครับว่า damage จะขึ้นเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะ หยุดก่อนสยองเอาละ ปรับ เจ็ดพันหก นะคุณผู้ชมนะนี่คีนะแล้ว skill นี้มันคีอย่างบ่อยคุณผู้ชม โอ้โหอย่างนี้น่าจะแย่งบอสได้ง่ายขึ้นนะคุณผู้ชมนะ โอ้โห เจ็ดพันสี่ เอาแล้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะลองจะทดสอบให้ดูนะครับว่ามันจะตีเร็วแค่ไหนนะถ้ามีเคซี่นะ เนี่ยฮะมันจะมีโอกาส miss นะครับสายนี้นะครับแต่ว่าน่าจะเล่นสนุกขึ้นนะ ว่า skill มันเร็วขึ้นนะครับเนี่ย ก็มี skill ให้เล่นนะไกลอยู่นะคุณผู้ชมนะ ปึ๊บ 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 โอ้โห เพลินละทีเนี้ยคุณผู้ชม เอาละ ไปดีทิ้ง โอ้ damage ผมหายคุณผู้ชมนะเพราะว่าฝนมันตกครับธาตุไฟไม่ถูกกับฝน damage หายไปเยอะเลยดูดิ <laughs> แล้วมันต้องมาตกอะไรตอน test damage เนี่ย อันนี้ครับสะบัดด้วยนะบวกเคซี่นะครับเร็วแค่ไหนไปดูกัน โอ้โหผมว่า ล่าบอสน่าจะไวอยู่นะนี่ โอเคครับผู้ชมครับสำหรับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเอาไปสามารถเอาไปอัพกันได้นะครับเป็นแนวทางเลย หา skill นะครับแล้วก็อาวุธนะครับตอนนี้ก็หาไม่แพงนะครับหาได้ไม่ยากนะ damage อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนี่ค่อนข้างที่จะสูงนะ เพราะที่เห็นตันๆกันอยู่ก็อยู่ประมาณสองร้อยครับที่เขาทำเล่นกันนะ ดาบพาวนะครับอาชีพนี้นะครับก็น่าเล่นอยู่ ลงกิจกรรมก็มี skill ไกลๆนะครับเนี่ย skill skill เหวี่ยงนะครับอันนี้เนี่ยร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย ก็ไกลอยู่นะคุณผู้ชมนะคีด้วยแล้วก็ skill นี้ครับปาคลื่นนะครับ ก็นี่อันหนึ่งนี่ฮะสองคลื่นสามคลื่น แล้วก็ตัดนะครับนี่ตัวองค์ตัว X ก็มีฮะ ประมาณนี้นะครับผู้ชมครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
นามิช่องเก้าใครต้องการจะซื้อของพอยต์ออนไลน์นะครับลดไปเลยสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขายเงิน M รับกลาง ไอ ดี ไอเทมต่างๆพร้อมเซ็ตสัตว์เลี้ยงสุดคุ้มสำหรับมือใหม่ ติดต่อได้นามิช่องเก้านามิชื่อสีน้ำเงินเท่านั้น